มาเดินแบบเป็นไงบ้าง
ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วคุยกับ พวกพี่ๆตั้งแต่ตั้งแต่โชว์แรกแล้วบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้มาเดิน Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ วันนี้ได้ได้มาสวมใส่ชุดของวิทิรัตน์ด้วยนะครับ
อ่า
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกตื่นเต้นกว่าขึ้นคอนของดูมันดีอีกครับ ก็ดีใจครับดีใจ แล้วเก่งเป็นคนชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วอะไรถึงจะแต่งตัวไม่ค่อยเก่ง
อ่า
เท่าไหร่ครับผม
แต่ว่าวันนี้ลุคของเราในการเดินแบบเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ทางแบรนด์วิทิรัตน์ก็ให้เกียรติเก่งมาใส่ชุดนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับ ก็มีความยูนิเซ็กด้วยนะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงก็ใส่ได้ครับ
นะคะก็เรียกว่าแต่ว่าเรียกว่าวันนี้เราก็คือเดินสองรอบด้วยเป็นพื้นที่ในแบบเต็มตัว
ครับเดินเดินเดินหนึ่งรอบแล้วกันครับ แล้วก็รอบนี้เป็นชมโชว์ครับผมใช่ครับ
นะคะเริ่มแบบว่าชอบติดใจหรือยังคะการเดินแบบ
ชอบมากครับ เก่งเก่งต้องบอกว่าเก่งอ่ะเริ่มต้นมาจากสายแฟชั่นอยู่แล้ว เก่งถ่ายแบบเดินแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่รักการ ถ่ายแบบแล้วก็ใส่ชุดแบบสวยๆมากๆ ต้องการที่จะ present แบบชุดสวยๆให้ทุกคนได้ดูอะไร
อ๋อแต่เราบอกว่าเราเป็นคนแบบว่าอะไรนะแต่งตัวไม่เก่งแต่ว่าจริงๆคือเป็นมาเป็นสายแฟชั่นตลอดอยู่แล้ว
ครับ ถ้ามีคนแต่งให้ก็ สวยครับ ถ้าแต่งเองไม่ค่อย match เท่าไหร่ครับผม
อ่าฮะแต่ว่าก็คือช่วงนี้เดี๋ยวเราก็เอ่อมีแบบว่าเตรียมตัวเดินแบบ
ครับ ครับ
ฟิตหุ่นอะไรพวกนี้ด้วยตลอดอยู่แล้วเนาะ
ก็ช่วงนี้กลับกลับมาเข้าแล้วครับ กลับมาเข้าฟิตเนสแล้ว ช่วงก่อนก็ ลุยงานเต็มที่เลย ช่วงนี้ก็ยังพอมี gap ว่างบ้างครับ ก็พยายาม balance ให้มันดีที่สุด
เรียกว่าถ้าเขาเรียกขึ้นแบบว่าพร้อมเดินเลยเปิดรันเวย์เต็มที่
พร้อมครับ พร้อมมากๆครับ
จ้างได้
จ้างได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากงานเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกวันหนึ่งเนาะ
ได้ครับ ก็ขอฝากงาน Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็เอ่อขอฝากแบรนด์วิทยรัตน์ด้วยนะครับ
มา
แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ทุกคนสามารถติดตามแฟชั่นต่างๆ ของหลากหลายแบรนด์นะครับ ก็ขอฝากด้วยครับ จะบอกว่าสวยทุกแบรนด์เลย
พรุ่งนี้เรามีเดินอีกไหมหรือว่า พรุ่งนี้มาชมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้ไม่มีแล้วครับ อ๋อพรุ่งพรุ่งนี้มีครับผม ใช่ใช่ก็ฝากติดตามกันนะครับ
อ่า
มาให้กำลังใจกันได้หรือใครที่จะมาแชร์รูปก็ ติดผ่านแฮชแท็กได้ครับผม
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้เดินคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวยังไงซิ
ใช่ ครับผม วัน วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวฮะ
แหม อันนี้อันนี้บอกหรือ
มากับมากับพี่ๆด้วยครับวันนี้
อ่า
ใช่ฮะครับผม มากับพี่ๆมามากับน้องครับแต่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมีน่าจะมีโชว์พิเศษให้ได้ติดตามกันก็รอดูแล้วกันครับ
อ่าฮะ มาถึงพรุ่งนี้เหรอคะ
อะไรนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีโชว์พิเศษด้วย
แต่วันนี้ก็ขอฝากวิธีรัฐด้วยอ่าครับผม <laughs> สวยมากอยากจะบอกเสื้อผ้าสวยมากครับ
อ่าฮะไหนลองแนะนำนี้แต่งยังไงให้ได้เท่แบบนี้อะไรเงี้ยเออ
จริงๆเก่งคิดว่ายุคนี้มันมัน เป็นหลากหลายสไตล์มากๆที่สามารถ match เข้ากันได้มันมันไม่ได้มี pattern หรือเป็นสังคมนิยมที่ทุกคนจะต้องแต่ง pattern เดียวกันอะไรแบบนี้มันสามารถแบบจับคู่หรือ match กับ ชิ้นต่างๆได้เก่งคิดว่ามันมันแล้วแต่คนเลยแล้วแต่ความชอบเลยสามารถ match ได้ทุกคนเลย
อ่าฮะอ่ะ งานของเราหน่อยสิตอนนี้ยังไงบ้างคะเป็นแบบว่าฮอตมากออกงานกันแทบทุกวัน
ครับ ครับ ไม่ได้ไม่ถึงผลงานหรือว่า
ไม่ผลงานงานของเราเนี่ยแหละค่ะ
งานอ๋อครับผมช่วงนี้ก็
เราไปเลยพูดเราไปเลย
ช่วงนี้ก็ลุยงานแบบเต็มที่เลยครับก็พี่ๆสามารถจ้างได้ครับตอนนี้
อ่า
ยังไม่แน่นเหรอคะคิวคิว
พี่คนไหน
ครับ
ยังไม่แน่นเหรอคะ
ยังมียังมีคิวว่างเหรอเออ
ก็ลองเช็คมาก่อนได้ครับ ลองเช็คมาก่อนได้ครับพร้อมครับพร้อมทำงานครับผม
แต่พร้อมรับทุกงาน
พร้อมรับทุกงานครับก็ลองเช็คมาก่อนได้ก็พยายาม
นะคะ
balance ให้มันให้มันดีที่สุดด้วยความที่เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีโปรเจกต์ที่แบบรอเราอยู่อะไรแบบนี้เราก็อยากที่จะเต็มที่กับโปรเจกต์ซีรีส์เขมจิราเหมือนกันแล้วก็พยายาม
นะคะ
balance แบบเรื่องงานเรื่องเวลาส่วนตัวเรื่องฟิตเนสอะไรแบบนี้ให้มันให้มัน balance กัน
นี่เราเน้นเรื่องฟิตเนสมากแสดงว่าคือช่วงนี้เราทุ่มเทกับสิ่งนี้
คืออยากจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมารับงานอย่างเดียวเลยจนแบบไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็พอมาเดือนนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเดือนนี้อย่างน้อยเราต้องเข้าได้สักสิบครั้งแหละเดือนนี้
เออ
เพราะว่าด้วยความที่
เราจะปั้นหุ่นหรืออะไรยังไงไหมคะ
ใช่ใช่ครับคือเก่งอะมีเป้าหมายที่จะปั้นหุ่นอยู่แต่ด้วยความที่มันมีหลายปัจจัยอะไรแบบนี้มันอาจจะยากหน่อยแต่ก็พยายาม balance ให้ได้
เออตั้งเป้าหมายไว้สิบครั้งไปกี่ครั้งแล้วคะ
ไปหนึ่งครั้ง แล้ววันนี้ก็หยุดแล้ว
อันนี้ นี่เพิ่งเออเพิ่งต้นเดือนเพิ่งต้นเดือนเออแล้วถ้า
วันวันนี้ก็หยุดแล้วหนึ่งครั้ง ครับผม
ถ้าได้สิบครั้งคือจะให้รางวัลตัวเองก็คือหยุดอีกสิบครั้ง
ก็อาจจะเป็นชาเย็นแก้วหนึ่ง
อ่า
อ่าแล้วช่วงนี้ทำไมคะหวานไม่พอเหรอต้องมีชาเย็น
ครับ ใช่ครับช่วงนี้ต้องการน้ำตาลครับผม
<laughs> อ่าอ่ะแล้วเขมจิราเป็นไงบ้างคะถึงไหนแล้ว
ครับเขมจิราช่วงนี้ก็อย่างอย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันแบบ
อ่า
เยอะมากแล้วก็พี่ๆแบบพี่ๆ acting coach หรือแม้แต่ทีมก็อัปเดตมาแล้วอะไรแบบนี้ก็เอ่อน่าจะมีอะไรติดตามเร็วๆนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มลง character ละครแล้วเพราะว่าช่วงก่อนยังไม่ได้ลงแต่ช่วงนี้ลงแล้วครับ
อ่า ก็คือเริ่มมีความคืบหน้าแล้วรับรองว่าใกล้ๆนี้แน่นอน
เริ่มมีความคืบหน้าแล้ว ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า
เออพูดเถอะ
ป้าป้าจะด่าหรือเปล่า ครับผม
พูดเถอะลองพูดดู
ครับครับ
ลองพูดดูลองพูดดู spoil อะไรได้บ้าง
นั่นแหละครับก็ลง character ตัวละครแล้ว
อ่า
ครับผม ครับ
เป็นแฟนลุ้นแล้วไงก็คือแบบว่าอยากดูแล้ว
<laughs> ครับ ฝากฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วย
นอกจากนี้มีอะไรอีกคะระหว่างรอเขมจิรา
ล่าสุดก็มีปล่อย cover ไปครับ เป็นเพลงของพี่อิงค์วรันธรครับ เป็น cover เพลงพี่อิงค์วรันธรชื่อว่าเพลงพบรักครับ
อ่า
ก็ cover กับน้องน้ำปิงครับ ก็สามารถไปฟังกันได้ที่ดูมันดิทีวีครับผม
ทำไมพูดต้องยิ้มด้วยอ่ะเออ
เออ พอเป็นพูดอีกชื่อหนึ่งก็คือเสียงอ่อนเสียงหวาน
ครับ
ครับ
มัน มัน inner มันมาเองฮะ
อ่ามาจากใจ
ครับ มาจากใจมันสดใสไปหมด เหมือนกับ mood ของเพลงแล้วก็เอ็ม
แล้วทำไมถึงต้องทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องด้วยกันเออ
วี เอ่อทำไมถึงเลือกเพลงนี้เหรอครับ เก่งฟังครั้งแรกแล้วเก่งชอบครับ ก็เลยคุยกับน้องดูอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ แล้วน้องก็ชอบเหมือนกัน ก็เลยแบบเพาะเพลงนี้เลย
เพลงมันมีความหมายอะไรยังไงสำหรับเราสองคนไหม
เพลงมันน่ารักกุ้งกิ้งดีฮะ
อ๋อก็คือเราสองคนก็คือน่ารักจริงๆเหมือนเพลงหรือเพลงเหมือนเรา
ครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะทั้งสองเลย
อ่านอกจากนี้เดี๋ยวจะมีเพลงไหนตามกันอีกมาเรื่อยๆไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
จริงๆแล้วเราอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่าแบบร้องเพลงดีด้วยกันทั้งคู่เนอะ
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
ทุกคนเห็นตั้งแต่เรียลิตี้อ่ะนะเออมีที่จะแบบว่าแผนที่จะออกเพลงของเรากันเองด้วยไหม
ครับ โอ้ plan ออกเพลงเหรอครับ ในอนาคตเก่งอะ plan ไว้อยู่ครับ แต่เป็นคร่าวๆอะไรแบบนี้แล้วเก่งก็พยายาม พยายามเรียนรู้เรื่องแบบเรื่องเพลงเรื่องเมโลดี้เรื่องแบบการเขียนเพลงอะไรแบบนี้อยู่ ก็มีมีลองเขียนบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็เป็น plan ในอนาคตที่เราวางไว้
ไปถึงแต่งเพลงเองเนี้ยเหรอคะแต่งเพลงให้น้อง
ครับ แต่งเพลงให้ตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนได้ฟังครับผม
แต่ว่าจริงๆคือเราร้องเพลง cover ก็คือดังหลายๆคนก็คือชอบเสียงเรามากเลยอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าเรามีเพลงนี่คือจะเป็นแบบแนวๆไหนแล้วก็จะร้องกับน้องหรือเปล่า
เอ่อ ถ้าเท่าที่เก่งคิดนะครับ น่าจะเป็นเพลงเศร้าอะ เพราะเก่งชอบฟังเพลงแบบเพลงเศร้าเพลงอกหักอะไรแบบนี้มาก มันรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวมี story อะไรแบบนี้ที่มันน่าติดตาม
อ่าฮะ อ่าฮะแต่ว่าชีวิตก็คือไม่ได้เศร้าอะไรใช่ไหมคะ
แต่ถ้าพบถ้าถ้าเจอความรักก็อาจจะเป็นเพลงรักก็ได้
ช่วงนี้มามูดเพลงรักมาช่วงนี้
ช่วงนี้แหละฮะ
ก็ใช่แหละเพราะว่า cover เพลง
เออ
ช่วงนี้ฟังบ้างครับเนี่ยพบพบรักทุกคนต้องต้องไปฟังกันครับผม
feedback เป็นยังไงบ้าง feedback
ที่แปลกดีมากๆครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เก่งรู้สึกดีใจก็คือ พี่ๆชมน้ำปิงแบบ ว่าน้องมีมีพัฒนาการที่แบบดีมากๆอะไรแบบนี้มีการพัฒนาที่ดีมากๆเสียงแบบนิ่งขึ้นอะไรแบบนี้แล้วแล้วเราอยู่กับน้องมาตลอดแล้ว วันหนึ่งที่น้องรู้สึกว่ามั่นใจในเสียงร้องตัวเองขึ้นมา เราก็ดีใจไปด้วยใช่
แล้วแล้วแล้วพี่เก่งว่าไงสำหรับอ่า
พัฒนาการ
เออพัฒนาการของน้อง
ก็เราเราเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เริ่มเลยครับตั้งตั้งแต่รู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ มาเรื่อยๆเราก็พยายาม เราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเก่งครับ แต่พอพอที่จะรู้ว่าร้องช่องนี้มันมันทำให้พอนะ หรืออะไรแบบนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนแนะนำกัน
ก็คือแนะนำแนะนำเขาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ่าฮะก็เรียกว่าคือแล้วเคยชมเขาหรือยังว่าคือแบบหลายๆคนชมแล้วพี่เก่งชมน้องหรือเปล่า
ครับ ครับ เก่งไม่ค่อยกล้าชมครับ
ทำไมอ่ะ
สักหน่อยมาสักหน่อยไหมเออ ฝาก
ชมต่อหน้าทุกคนเลยเหรอฮะ
ชมต่อหน้าทุกคน
โอ้
น้องจะได้ใจฟูนิด
โห
ไม่กล้าชม
นึง
ครับ
ต่อหน้าน้องก็ชมต่อหน้าสื่อเลยลูก
เออไม่ได้เออ
ก็ น้ำปิงเก่งมากครับผม
อ่ะ
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวฝากอะค่ะฝากให้คนรอติดตามทุกผลงานเนาะ
ครับ ก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ติดตามผลงานนะครับ ทั้งผลงานส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผลงานในอนาคตไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายผลงานเลยให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ Survivor แล้วก็ ผลงานที่คอนเทนต์ต่างๆที่จะออกมาไม่ว่าจะเป็นผลงาน cover เพลง หรือ งานหรืออะไรต่างๆ ก็ฝากทุกคน support ด้วยครับ support ทั้งเก่ง support ทั้งดูมันดิ support ทั้งน้ำปิงพี่ๆในค่ายด้วย
ตกลงเซอร์ไพรส์เขมจิราเราจะได้เซอร์ไพรส์ไหมเดือนนี้เซอร์ไพรส์ไหม
ต้องรอติดตามครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ๆขอบคุณครับ ครับ
จิตแข็งมากลูก
ได้ครับ
พี่เก่งจิตแข็งจิตแข็งมากเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ลูกจิตแข็งมากเลยนะไม่ยอมหลุด spoil ให้เลยนะเออคุณแม่คะ ดันดอก